สวัสดีพี่น้อง อิสานพลัดถิ่นมาพ้อพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องก่อนกลับกรุงเทพเช้านี้ยังอยู่หัวหินอยู่พี่น้องเนาะบรรยากาศดีครับ มาหากินอาหารเช้าพี่น้อง <laughs> ฮองท้องครับกองทัพต้องย่างด้วยท้องเนาะ มีโอกาสจั่งสิมาใหม่พี่น้องโดนๆมาเทื่อวันต่อไป มากินอาหารเช้านำกันพี่น้อง ก่อนสิกลับกรุงเทพก็สิแวะอีกหลายหม้องหลายบ่อนเลยทีเดียวพี่น้องเนาะอ่ะจวดจาดเลยทีเดียว น่ากินนะลุง กะเพรา
กะเพราเหรอ
ผัดพริกก็น่ากินน่ากิน <laughs> อันนี้ข้าวต้ม เมนูข้าวต้ม ผลไม้ทางโน้น ผลไม้ทางนี้ นี่
โอ้ยผลไม้เยอะ
ของดีเลยครับ กระทกลก
นี่อะไรอ่ะ
เป็นเป็นเป็นเนื้อหรืออะไรฮะ
เนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่นี่เขามีชื่ออยู่ครับ
เออ
ชื่ออะไร
โอ้ปลา
ปลาใช่ไหมเนื้อปลาอ๋อ
เออ เออ
สีแดงสวยเลยนะเหมือนเนื้อเลยอ่ะ <laughs> อันนี้น้ำ
อืม
น้ำต่างๆ ขนมขนมขนมทางโน้น
มีขนมด้วย
ครับ สวย มามาพี่น้องอาหารเช้านำกัน รวมรสเลยทีเดียวมีซุแนว ทั้งผลไม้ ทั้งของว่างทั้งกาแฟทั้งน้ำผลไม้ ขนมฝรั่งฝรั่งเศสโฮลวีตพะนะ กินไปนำชมบรรยากาศ ริมเร่ไปนำพี่น้องม้ามาท่าแล้ว <laughs> กินแล้วก็ไปขี่ม้าพี่น้อง เช้านี้น้ำขึ้นพี่น้องช่วงนี้ประมาณเก้าโมงครึ่ง น้ำขึ้นเดี๋ยวจักหน่อยกินแล้วสิไปถ่ายน้ำพี่น้องน้ำงามงาม กินไปนำชมธรรมชาติ เบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำไปพร้อม พ่อบีพญาชา <laughs> คุณปึ่งกำลังกิน อ่าแซ่บๆเด้อครับเด้อ มามากินนำกันพี่น้อง ได้บรรยากาศเลยทีเดียว เบิ่งเนื้อปลาพี่น้องแดงจึ้งครึ่งว่ามันซีนเอาโลด <laughs> ปลาอีหยังบ่นี่เนาะ ก็จะว่าให้บีบใส่บักนาวนี่บักนาวอีหยังนี่ บ่เคยกินพี่น้อง มะขะทกลกก็มี มามา กินนำกันครับแซ่บ กาแฟน้ำผลไม้ บรรยากาศดียามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศดีเลยมื้อนี้ คนเต็มเลย มีห้องแอร์ข้างนอกข้างในเต็มครับชาวต่างชาติเยอะ มาท่าอยู่ <laughs> เออกินก่อนพี่น้องมามา เนื้อปลาพี่น้องแดงจึ้งครึ่งปลาอิหยังบ่นี่งามๆว่ามันซี้น เห็นแซ่บบ่ หวาน แซ่บพี่น้องเนื้อปลามันสด จั๊วะท้ายด้วยน้ำส้มเมื่อกี้ก็กินน้ำแตงโมไปแล้ว ตบท้ายด้วยน้ำส้มพี่น้องกะเพราไก่ ผัดโซบะ กุนเชียงแล้วก็ข้าวนิดนึงพี่น้องว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่ คนหลายแล้วก็ข้าวต้ม <laughs> เรียงคิวกันพี่น้องชาวจีนพี่น้องต่างชาติเฮา ให้เกียรติเพิ่นเนาะเอาซ้ำที่เฮาเอาได้วันเอาไป จวดจ้าดเลยทีเดียวห้องท้องก่อนกลับกรุงเทพพี่น้องจวดนี่ดีอย่างเขาเจ้าเฮ็ดเป็นพืชเป็นสวน ให้เอาหมาให้เอาสุนัข ให้เอาสัตว์ต่างๆเข้ามาเที่ยวมาเล่นมาพักนำได้พี่น้องเนาะ <laughs> หน้าตามู่ยู่อยู่พี่น้องอ้ว เบิดแล้วเกลี้ยงตับพี่น้อง <laughs> ไปย่างเลาะ ไปหาย่างเลาะซะก่อนตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศ ก่อนกลับกรุงเทพพี่น้อง ตั้งแต่เช้าๆน้ำขึ้นฮอดตาฝั่งเลยทีเดียวพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ เริ่มลดลงไปแล้ว แต่ก็ขึ้นมาสูงอยู่พี่น้องน้ำใสงามเลยทีเดียว ก่อนกลับกรุงเทพพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศความทรงจำจักหน่อยสนดอกว่า ที่นี่หัวหินครับพี่น้องเนาะ น้ำงามครับ คลื่นกำลังเล่นเลยซ้ำนี่ ชายหาดสวย มีฝนรินนิดๆพี่น้องเนาะ มาก็เตรียมการ <laughs> มาบริการผู้ที่มาพักอาศัยอยู่หัวหินนี่พี่น้อง ตามเส้นขอบต่างๆส่วนมากสิเป็นโรงแรมนะพี่น้องเนาะ โรงแรม ชายหาดยาวพี่น้อง ชายหาดเป็นราบเรียบลงไปพี่น้องเนาะ บ่ชัน เป็นตาเล่นพี่น้อง คลื่นก็บ่แรงพอดีเล่นเลย <laughs> มีโอกาสมาหาเที่ยวพักผ่อนเด้อ พักผ่อนหย่อนใจวันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแต่การแต่งานหลาย เอาเงินมาใช้นะพี่น้อง พู้นน่ะ ใส่ละเรือ เรือเพิ่นก็เตรียมแล้วพู้นเรือ ไผอยากขี่ก็มา พี่น้องชาวประมงก็ทำประมงอยู่ทางพู้นเนาะ ทางพู้นเขาเอิ้นเขาตะเกียบ เขาตะเกียบพู้น เขากะโหลกแหน่ซั้นล่ะเนาะพี่น้อง หัวหิน หัวหิน ทางพู้นก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องทางชะอำเนาะ หาดชะอำ ชะอำหัวหินติดกันพี่น้องแต่ก็ยาวเติบอยู่ อาบน้ำก่อนกลับซะบ่ เล่นน้ำทะเลก่อนกลับซะบ่พี่น้อง คลื่นสวยเลยทีเดียว อ้อ ไปแล้วมา นี่คือโรงแรมหม้องพัก นี่คือโรงแรมหม้องพักพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว <laughs>